เป็นเบาหวาน
เบาหวานมันขึ้นไปเท่าไหร่ครับน้ำตาล
ตอนแรก400เลยค่ะ
น้ำหนักหรือน้ำตาลฮะ
400 น้ำตาล
น้ำตาลนะฮะ400นะผมว่าเป็นเอาน้ำหนักดีกว่าไหมฮะ
<laughs> น้ำหนัก
น้ำตาล 400
ค่ะ
แสดงว่าไปรู้ว่า400เนี่ยต้องทรุด
น้ำตาล
ล้ม
ก็มีอาการผลข้างเคียงเยอะค่ะ
คืออะไรฮะถึง
คือ ตอนที่ขึ้น400มันจะเวียนหัวแล้วก็ ตาก็จะมองไม่ค่อยเท่าไหร่มันจะเหมือนมีอะไรมาบังตาค่ะ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำตาลขึ้นตาแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
หวานขึ้นตา
เออเบาหวานขึ้นตาโอ้มีกรรมพันธุ์ไหมครับ
ก็ คุณป้าเป็นค่ะ
คุณป้าเป็น
เป็นแล้วก็
แล้วคนอื่น
ลูกชายของคุณป้าก็เป็นเยอะเป็นจนตับอ่อนใช่ไหมที่ว่าตับอ่อนไม่ทำงานแล้วกลายเป็นมะเร็งแล้วก็ตาย
ครับ เป็นมะเร็งอ๋อ
ค่ะ แล้วพอมาถึงตัวเราก็เอ๊ะ คุณแม่เป็นที่หลังเรานะคะ
คุณแม่อะไรนะฮะ
คุณแม่ ของดิฉันนะคะเป็นเบาหวานที่หลังหนูเป็นก่อนแม่
ค่ะ อ๋อคุณแจ๋วเป็นก่อน
<laughs> แซงคิวแม่ก่อนค่ะ
โอ้อ่าฮะ แล้วยังไงฮะคือ
แล้ว
พอไปหาหมอ
ก็หมอก็ให้ยากิน
เสร็จแล้วมาเจอบิม
ก็มาเจอบิมสีฟ้า
สีฟ้าคุณตุ้ยบอกว่าให้ทานสีฟ้า
ให้ลองทานสีฟ้าดูก่อนก็ลองพอลองทานอาทิตย์แรกก็โอเคค่ะคือลุกขายของไปขายของอะไรเงี้ยไม่ปวดเมื่อยไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วก็ คุณต้อยเขาก็บอกเขาบอกว่ากินแล้วรู้สึกแล้วจะไม่เพลียนะอะไรประมาณเนี้ยก็ยังไม่เชื่อ
อืม
ก็พออาทิตย์กว่าๆก็ พอทานไปแล้วรู้สึกดีมากเลยคือลุกขึ้นมาทำงาน
เนี่ยตอนเนี้ยไม่แพงแล้วเนี่ย
ไม่แพงแล้ว <laughs> ทานได้แล้วไม่แพงแล้ว
เออเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าทำไมคนเป็นเบาหวานสูงๆอย่างของคุณแจ๋วเนี่ยฮะถึงรู้สึกอ่อนเพลียฮะ ทั้งๆที่น้ำตาลมันเยอะมันก็น่าจะมีพลังงานเนี่ย
ค่ะเยอะนี่มันเยอะอยู่ในเลือด เพราะว่าเซลล์เอาไปใช้ไม่ได้
โอ้ อืม
นะคะ
อืมฮึ
เพราะน้ำตาลเนี่ยมันต้องเอาเข้าไปใช้ในเซลล์เพื่อก่อให้เกิดพลังงานจะได้ไม่อ่อนเพลียจะได้มีแรงทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม นี่แสดงว่ามีเยอะมากแต่อยู่ในกระแสเลือด
ค่ะแต่อยู่ในกระแสเลือดร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้
อืมฮึอ่ะเสร็จแล้วก็มาทานบิม
ค่ะ ค่ะพอทานค่ะ
สีฟ้า
ตอนแรกอะพอไปตรวจน้ำตาลก็ยัง200กว่าอยู่ พอมาต่อมาเรื่อยๆพอทานต่อมาเรื่อยๆ ก็ลดลงลดลงณปัจจุบันเหลือ120แล้วค่ะ
ระหว่างนั้นทานยาที่คุณหมอให้ด้วยป่ะฮะ
ก็ทานค่ะทาน2เม็ด ยาเม็ดแตงอะค่ะนิดเดียวเม็ดนิดเดียว
อืม
แล้วตอนนี้เหลือ120อะ
เหลือ120แล้ว
ค่ะ
บิมเข้าไปทำอะไรครับอาจารย์ครับทำไมถึงระดับน้ำตาลถึงได้ลดลง
ครับ คนที่เป็นเบาหวาน ก็เพราะว่า 1 มีอินซูลินน้อยเกินไป 2 แม้มีอินซูลินพอแต่อินซูลินใช้ไม่ได้
ครับ
นะฮะเกิดมีการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้น
อืม
ตับอ่อนของเรา ของคนเป็นเบาหวานเนี่ย จะถูกทำลาย ด้วยสารที่หลั่งออกมาจากเม็ดเลือดขาว ชนิดที่ 1 จาก TNF alpha 1 นะครับ ก็คือตัวที่เราเรียกว่า TNF alpha
อืม
tumor necrosis factor alpha แล้วก็ interferon gamma
ครับ
สาร 2 ตัวเนี้ย มันจะไปทำลาย โจมตีตับอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง beta cell ที่หลั่งอินซูลิน
อืม
เมื่อไปโจมตีก็ทำให้การหลั่งอินซูลินเข้าไปในเลือดน้อยลง
ครับ
เมื่อเข้าไปในเซลล์น้อยน้อยลงนะครับ เมื่อมีอินซูลินน้อยลง การที่อินซูลินจะเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ นะจากเลือดมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นเลือดมันก็จะเต็มไปด้วยน้ำตาล
ครับ
เราก็เป็นเบาหวาน ประเภทนี้คือน้ำเบาหวานประเภทที่1นะครับ
อืม
เนื่องจากอินซูลินพร่องไป สาร 2 ตัวเดียวกันที่ผมพูดถึงเมื่อตะกี้นี้
ครับ
ยังไปทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย แม้ว่ามีอินซูลินอยู่มากพอ แต่ก็อินซูลินใช้ไม่ได้
อืม
ไม่มีความสามารถในการเอาน้ำตาลไปใช้ในเซลล์
ครับ
นะครับแล้วไปในตับนะครับ เพราะฉะนั้นเลือดก็ยังมีเบาหวานมีน้ำตาลอยู่เต็ม
ครับ
การดื้อต่ออินซูลินชนิดนี้ลักษณะนี้ก็ไปทำให้เกิดเบาหวาน อย่างที่เราเป็นกันคือเบาหวานประเภทที่ 2
อ่า